สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถ Toyota Altis นะครับ 1.6J เกียร์ธรรมดาปี 2015 นะครับ เล่มเอกสารพร้อมไปครับ ชมรับฟังกัน รถสวยนะครับ รถเดิมๆเลย สภาพสีสันยังสวยงามอยู่นะครับ 80-90% บวกนะคันนี้ ติดฟิล์มลงแม็กเรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดพร้อมซิ่งนะคันนี้ ใช้งาน 2 ระบบนะครับ เป็นน้ำมันบวก LPG หัวฉีดถังโดนัทนะครับ ใครได้ไปคุ้มสุดๆผมบอกให้เป็น LPG ด้วยประหยัดมาก นี่สวย เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ เฉพาะแม็กกับยางชุดนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนมา 40,000 เลยนะ SSW นะครับ นี่ค่อนข้าง สีสันโอเคนะครับ ก็จะมีแบบว่าริ้วรอยมั่งเป็นการใช้งานนะครับคือเป็นเม็ดหินกระเด็นใส่ แต่สีฝากระโปรงหน้ายังสวยเงาอยู่นะครับ เปิดประตูมา นี่นะครับ ปี 2015 นะ ตรงรุ่นปกติครบ ค่อนข้างสวยนะครับ คอนโซลหน้าสวยนะ เบาะฝั่งนี้สวยงาม ชมฝั่งเหมือนกัน 1.6 ปี 2015 เกียร์ธรรมดา สนใจดูรถโทรมาสอบถามได้นะครับ 0840062322 คิมนะครับ เปิดไปดูด้านคนขับมานะครับ โอเคด้านข้างสวย เบาะคู่หน้าก็จะมีรอยขาดตรงนี้นิดนึงคนขับ ส่วนคู่หลังโอเคนะฮะสวยนะครับ หลังคาสวย นะครับ test start กัน เป็นกุญแจรีโมทให้2ดอกนะครับ ไปเสียบมีกุญแจครั้งแรก ไฟ engine ไฟเครื่องขึ้นโชว์ครบนะครับ สตาร์ท รถคันนี้นะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เจ้าของเก่า วิ่งมาใหม่แท้ๆ อยู่ที่ 500,000 โลฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบเลย test เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์รอบไม่สวิงนะฮะ นิ่งกริบปกติเลย วิทยุใช้ได้เพลงเพราะนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มเลยคันนี้ปี 2015 ตอนนี้ยังปลดน้อยนะครับ หายากและราคายังไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นรถบ้านแท้ๆต้องมีประมาณ 2-3 แสนนะครับ แต่คันนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายอาจจะราคาไม่ถึงครับ อาจจะแสนหน่อยๆครับ จับต้องได้ ไปครับ เดี๋ยวมาชมเสียงเครื่องยนต์กัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ เนี่ยผมพาดูฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงสวยเดิมๆนะครับทำสีให้เรียบร้อยนะ มาค่อนข้างสวยนะครับ รายละเอียดคันหน้าโอเคนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะดูเลย เดิมๆเลย เครื่องไม่มีไอไม่มีควันนะครับ สตาร์ทเดินเรียบ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ดูเปิดระบบน้ำมา นี่น้ำไม่ดันนะครับควันไม่ไหลนะดูไม่มีฟองเลย สตาร์ทนิ่งๆเลยนะครับ ชุดแอร์เนี่ยเย็นเลย ดูดิเป็นน้ำเลยเห็นไหมสตาร์ทแป๊บเดียวเย็นเลย เป็น2ระบบนะครับ เป็นน้ำมัน บวก LPG นะครับ เป็น LPG หัวฉีดนะครับคันนี้ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มเลยทางไกลสบายหายห่วงเพราะว่า LPG ช่วงนี้ตกกิโลละประมาณบาทกว่าๆเองถ้าเทียบกับน้ำมันต้องมี3บาทนะครับ ดูด้านท้ายครับ เปิดท้ายมานี่ครับท้ายก็พ่นเก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยครับโลโก้โตโยต้าเนาะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยมาข้างสวยนะครับ คันนี้อ่ะบอกลูกค้าเนี่ยตรงเนี้ยมีโดนมานิดนึงด้านท้ายเนี่ยผมสังเกตจากตรงนี้นะมีโดนท้ายมาหน่อยนึง เปิดท้ายมา นี่ก็จะเป็น LPG ถังโดนัทนะครับ นะฮะ โอเค สนใจดูรถโทรนะครับ 0840062322 คิมนะครับ <coughs> แอดไลน์เบอร์นี้ขึ้นเหมือนกันครับ ก็กดเข้าไปค้นหาไลน์ก็ พิมพ์เบอร์โทรไปเลยนะครับ 0840062322 นะครับ สนใจ ก็มาสอบถามราคาคุยกันได้นะครับคันนี้ค่อนข้างขับดีแต่ช่วงลงช่วงล่างดีมากครับทางไกลสบายหายห่วงเลยเครื่องเกียร์เยี่ยมนะครับเกียร์เข้าชิดทุกอย่าง ระบบไฟฟ้ารอบคันกุญแจรีโมทใช้งานได้ครบหมดนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับปี 2015 ด้วยเป็นหน้าแหลมเพราะตอนนี้ยังไม่ปลดป้ายออกมากันนะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับสวัสดีครับ